สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กัน เราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันเลยค่ะ และกิจกรรมเบนยิมของครูมีชื่อว่าปรบมือ3ครั้งนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มทำกิจกรรมเบนยิมกันเลย 1 2 3 ซ้าย 1 2 3 ขวา 1 2 3 หน้า 1 2 3 หลัง 1 2 3 บน 1 2 3 ล่าง เมื่อเราทำกิจกรรมเบนยิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ
กิจกรรมการปั้น ตราชั่งหรรษา อุปกรณ์ แผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มปั้นตาชั่งหรรษากันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะคุณครูจะนำดินน้ำมันมานวดคลึง จากนั้นนำมาทำเป็นทรงนะคะ เด็กๆให้เป็นทรงสามเหลี่ยม โดยใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง กดและบีบเข้าหากันแบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นเรานำดินน้ำมันอีกก้อนหนึ่งนะคะ มานวดคลึงและมาทำให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ปั้นให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เอามือกดมุมทั้งสองด้านนะคะ ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาใช้ดินน้ำมันอีกก้อนมาปั้นให้เป็นวงกลมกันค่ะเด็กๆโดยคุณนะคะจะนวดคลึงให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเรานำทั้ง3ส่วนที่เราได้ปั้นไว้มาประกอบให้เป็นรูปตาชั่งหรรษากันค่ะคุณครูนะคะจะเพิ่มเข็มลงบนตาชั่งด้วยนั่นเองคุณครูจะใช้ดินน้ำมันอีกหนึ่งสีนำมาทำเป็นเข็มของตาชั่งนั่นเองค่ะเด็กๆ และเมื่อเราทำเข็มของตาชั่งเสร็จเรียบร้อยเรามาประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะเด็กๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยตาชั่งหรรษาของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพมาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย